ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ได้นะครับ รับนะครับว่ารับประสานงานนะครับจากทีมงานนะครับว่าเพิ่นสิเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลยออกมาเบิ่งพื้นที่นะครับพี่น้อง ข้าวกขแปดแปดครับ นี่ครับก็คือ อ่าว่ามันพอเกี่ยวไปนะครับเจ้าของนาเพิ่นบอกว่าพอเกี่ยวไปนะครับมาตรวจเบิ่งนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ว่าพอเกี่ยวไปครับนี่ครับ นี่นะครับ อ่าเป็นหน้าสูบน้ำห้วยนะครับ หน้าสูบน้ำห้วย นี่เราจะมาเบิ่งครับพี่น้องว่า กาเขารับปังครับ สิเป็นลักษณะจังซี่ครับพี่น้องก็มีเขียวๆมี อ่าสุกๆแน่ครับแต่ว่าเขียวนี่ก็เขียวตะไบนะครับส่วนมาก ฮวงก็แก่แล้วพี่น้องครับ ฮวงก็แก่พอสมควรแล้วนะครับ เป็นข้าวตองแปดครับพี่น้องเฮานะครับ หน้าแปลงนี้เป็นหน้านะครับ อ่าใส่น้ำห้วยครับพี่น้องเดี๋ยวนี้น้ำเบิดพอดีครับในห้วยนะครับ สูบเบิดพอดีกับเขาแก่พอดีเลยครับพี่น้องครับว่านตั้งแต่เดือน พุทธครับพี่น้องธันวานะครับว่านแต่เดือนธันวา ธันวามกรากุมภามีนาครับพี่น้องเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบวัน เสมอกันดีครับพี่น้องเฮานะครับ อ่าเป็นเขาที่ ว่าที่กับบ่ที่ว่าห่างกับบ่ห่างครับพอดีพอดีนะครับ ความระยะห่างระยะที่พอดีครับพี่น้องเฮานะครับ คันเขาเฮาว่าห่างส่ำหน้าปีนะครับเวลาเป็นห่วงมาสิสิห่างเด้อพี่น้อง สำหรับเอ่อหน้าปังนะครับแต่ว่าคันเขาที่ ส่ำกาที่เวลาเป็นห่วงมาสิพอดีครับพี่น้องนี่เพิ่นวานนะครับ อันนี้ก็ วานสี่ถังต่อไร่ครับนี่ สี่ถังต่อไร่นะครับหรือว่าบ่ ถ้าเรามองก็บ่ถึงสี่ถังคักปานนี้ครับพี่น้องเพราะว่า หน้าแปลงนี้เขาเกิดดีอยู่แล้วครับ มื้อนี้วันที่ แปดเดือน มีนาคมครับพี่น้องแล้วก็เกี่ยวแล้วครับมื้อนี้ครับ อ่าอากาศของวันที่แปดนี่เป็นอากาศ เย็นสบายเด้อพี่น้อง ครับลมพัดเย็นสบายมีรัวๆครับฟ้ารัวๆ เพิ่นก็ย้านฝนตกใส่ย้านมันหล่นเนาะพี่น้องเนาะนกก็หลายหลายครับ แต่ว่าเขาก็ เป็นตะหมานนะครับพี่น้องเขาแปลงนี้นะครับ ครับฮวงครับพี่น้องครับฮวงเขานะครับ งามดีอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเราสิมาเกี่ยวแล้วก็ อ่าไป เป็นนา ที่หนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเปิดราคากันเบิ่งเลยครับว่าสิได้ราคาจักบาทนะครับ สำหรับข้าว กขตองแปดนะพี่น้อง ตองแปดครับ เป็นข้าวเหนียวครับเป็นข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ทางผิดก็มีครับ ทางพูนหัวนาเพิ่นครับพี่น้องฝากเถียงนาไปเพิ่นมีหญ้านะครับทางนั้น หญ้าเป็นดอกครับ เพิ่นว่าเป็นหญ้าลักษณะ เป็นฮวงคือข้าวเลยนะพี่น้องหญ้านะครับหญ้าแนวนี้ มักแรงครับสำหรับกับนาปังนะครับ นาแปลงนี้เพิ่นก็บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้อง แปลงถัดกันไปเขียวๆก็บ่ได้ฉีดนะครับ ฮวงเป็นก้อนๆอยู่พี่น้องเรานะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้จักตันสิได้กิโลละจักบาทนะครับ ที่ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตลาดกลางข้าวพืชไร่นะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้สิไป ขายหม้องนี้ครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว เฮามาเกี่ยวครับ อ่าใช้รถ ดี ซี เก้าสามพี่น้อง <laughs> นะครับใส่ ดี ซี เก้าสามคูโบต้าครับ ฝั่งทาง ทางส่วนนี้นะครับสิส่วนมากสิเป็นรถรถน้อยครับพี่น้อง เป็นรถอุ้มนะครับเป็นรถน้อยรถคูโบต้านะครับ เดี๋ยวเราไป มาเบิ่งข้าวกันครับพี่น้องว่า สิได้กิโลจักบาทนะครับผม